สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ดิฉัน ขึ้นมาทำใหม่นะคะ YouTube เตือนเนื้อหารุนแรงไม่เหมาะสมงงเหมือนกัน ก็เลยตัด ค่อยคำออกแล้วมาอัดใหม่นะอรรถรสคงลดลงไปเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปถูกตัด คือดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องที่คุณชูวิทย์เล่าบทละครอันแสนเศร้าในโลกนี้ให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะถ้าหากว่า YouTube ยังเตือนประเด็นนี้อีกก็คงจะไม่อัพคลิปนี้อีกละนะฮะแต่ก็ภาวนานะคะดิฉันก็ตัด คำวิพากษ์ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ไม่เหมาะสมออกไปนะฮะเพื่อที่จะสามารถ คุยกับท่านผู้ชมได้ แล้วก็ห่วงมากคือเรื่องช่องโดนปิดนะฮะ คุณชูวิทย์เล่าถึงฉาก ดิฉันกังวลเรื่องคำนี้จะลองเปลี่ยนเป็นเอาขอใช้คำว่าฉาก ผู้มากบารมี ร้องไห้ดีกว่าค่ะ จะใช้คำว่าผู้มากบารมีแทนคำหนึ่งที่กังวลนะ ไม่ปวดใจเท่ากับผู้มากบารมีเนี่ยสั่งไม่ให้พญาอินทรีย์ออกจากที่จองจำ โอ้ พูดแบบนี้มาแล้วหดหูใจเลยนะคะ ภาวนาให้ว่าเป็นละครซึ่งเป็นเพียงการคาดการณ์ เริ่มเลยนะคะท่านผู้ชม การฮั้วสวนับว่าเป็นเรื่องร้ายที่สุดในกระบวนการนิติบัญญัติ อันเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของระบบประชาธิปไตย สวมีอำนาจตรวจสอบคุณสมบัติของบรรดาองค์กรอิสระ ทั้งกกต ปปช ศาลรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่อัยการสูงสุด จึงมีผลต่อการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจทั้งหมด เรื่องนี้มีพยานปากเอกคือนายออ่างอักษรย่อมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมตามยุคสมัยนะฮะ มีทั้งท่านแม่ทัพกุ้งก็อักษรย่อนะคะท่านบิ๊กโจ๊กนะท่านกุลอัดก็อักษรย่อนะฮะ ก็เป็นความจำเป็นนะ ท่านชูวิทย์ของเราก็จำเป็นต้องมาย่อให้ท่านผู้ชมดูนะก็ช่วยกันวิพากษ์นะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะใครสนใจพยายามอ่านในคอมเมนต์เพราะสมาชิกหลายท่านท่านผู้ชมหลายท่านนี้มีความรู้การเมืองอย่างรอบด้านนะฮะอ่านไปเรื่อยๆจะเจอคำใบ้ที่ใช่ เรื่องนี้มีพยานปากเอกคือนายโออา อดีตเป็นสสภาคอีสาน ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคกอไก่น่าติดตามเลยนะคะพรรคกอไก่นี่คือพรรคไหน เคยให้การ ต่อ DSI ว่า บุคคลสำคัญนะได้ดำเนินการประชุมเพื่อวางแผน ในเรื่องของการฮั้วสว โดยมีหลักฐานประกอบเป็นรูปภาพที่ร่วมประชุมกันวางแผนสั่งการกันในโรงแรมแห่งหนึ่งณใจกรุงใหญ่มหานครอันกว้างใหญ่ไพศาลสวยงามนะฮะ แถมยังมีหลักฐานเบอร์โทรศัพท์ของผู้วางแผนมีการติดต่อสื่อสารกันโดยตลอด รวมทั้งบรรดาบุคคลสำคัญเดินเข้าเดินออก ปรากฏตัวอยู่ในโรงแรมที่ประชุมแห่งนั้น ต่อมาดุลอำนาจแห่งฉากละครโรงใหญ่นะมันเปลี่ยนไป ทำให้ อดีตสสนายโออ่างเนี่ยกลับคำให้การใหม่ อ้างว่าก่อนนี้เนี่ยตัวเองถูกข่มขู่นะฮะสมองเลยมึนงง เลยกลับคำให้การฮะชนิดที่ว่ากลับหลังหันเลยเมื่อฐานอำนาจเปลี่ยน แต่ DSI ไม่ใช่หมู เพราะนะฮะ กระบวนการสอบสวนและการทำงานของ DSI นั้นได้มีการสอบปากคำร่วมกับอัยการ และก็ให้พยานเนี่ยเซ็นคำให้การทุกแผ่น รวมถึงหลักฐานทุกชิ้น ได้ให้พยานคนนั้น ลงนาม ไว้อย่างแน่นหนา ดังนั้นคำให้การครั้งแรกย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เหมือนตำรวจจับคนร้ายในการให้การครั้งแรกตอนเหตุการณ์เกิดใหม่ๆจากนั้นมากลับคำให้การในภายหลังศาลมักจะให้น้ำหนักคำให้การในครั้งแรกมากกว่า การที่พยานกลับคำให้การจึงไม่มีผล แต่มีผลก็คือ รอให้รัฐบาลชุดนี้หมดอำนาจเสียก่อน รอให้รัฐบาลชุดนี้หมดอำนาจเสียก่อน ใครจะเป็นคนช่วยล่ะคะท่านผู้ชม ก็ภาวนาเช่นนั้นนะคะ การฮั้วสวเนี่ยถือเป็นการปล้นอำนาจประชาชนโดยแท้ ยิ่งกว่าสมัยคสช.และ สมัยที่คสช.เป็น ร้ายขนาดไหนแม้คสช.เป็นรัฐาธิปัตย์ แต่งตั้งสวขึ้นด้วยกติกาพิเศษแต่ก็ยังไม่ร้ายเท่ากับสวที่มาจากการหัวสวชุดนี้ เพราะครั้งนี้คือการโกงกติกา แต่เป็นการโกงกติกาที่มีกกต.เป็นกรรมการดูแลควบคุมเสียเอง ลึกในลึกนะ การเลือกตั้งในอนาคตอันใกล้นี้จะไม่ใช่แค่ละครทศกัณฐ์ร้องไห้ ที่แม้จะเป็นพญาอินทรีทะเยอทะยานอันนี้ดิฉันเปลี่ยนสรรพนามนะฮะกังวลว่ามันจะเป็นหนึ่งในปัญหารุนแรงหรือเปล่า แต่พญาอินทรีที่ทะเยอทะยานนั้นนะฮะ ถูกครอบงำบัญชาสั่งการโดยพญาอินทรีอีกตนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลัง พญาอินทรีตนนี้นะหลงตัวเอง และถูกอารมณ์โมหะ กิเลสตัณหาครอบงำ จนถึงขั้นสั่งการ ถึงขั้นสั่งการไม่ให้พญาอินทรีฝั่งตรงข้าม ได้ออกจากที่จองจำดิฉันจำเป็นแต่ต้องยะใบ้คำที่พญาอินทรีคุณชูวิทย์ใช้คำอื่นไม่ใช่พญาอินทรีนะคะแต่ดิฉันกังวลว่ามันจะเป็นหนึ่งในน้ำหนักที่เขาว่ารุนแรงหรืออะไรก็ตามนะไม่รู้ค่ะโปรดบอกฟังไว้ก่อนเพราะว่าอัพวิดีโอครั้งนี้ครั้งที่2นะฮะดิฉันก็จะตัดคำรุนแรงออกไป หรือตัดคำที่สุ่มเสี่ยงออกไปแล้วก็จะไม่ขอวิพากษ์ นะฮะคลิปก่อนนี้ก็วิพากษ์ไว้อยู่นะฮะ ก็ ถ้าหากไม่ผ่านอีกก็จะปล่อยตามเลยนะคะก็ภาวนาว่าให้ผ่านเพราะดิฉันก็พยายามเอาคำบทละครคุณชูวิทย์มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะมีการเปลี่ยนคำนิดหน่อยเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะก็ภาวนานะคะว่าระบบ YouTube นะ AI ของ YouTube ก็คงจะ ไม่ได้จับถึงอะไรที่มันเป็น เนื้อหาที่รุนแรงหรือสุ่มเสี่ยงนะคะ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าใจนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะ ยุติจากลากันไปในคลิปนี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมเดิมดิฉันเนี่ย พยายามวิพากษ์ในทางการเมืองให้มันเป็นกลาง แล้วก็เคยสนับสนุนพรรคส้ม โดยคาดหวังว่าจะเป็นแนวร่วมสำคัญในการช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ ให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นอำนาจจากประชาชนแล้วก็ช่วยชื่นชูระบบประชาธิปไตยที่มือที่มองไม่เห็นหรือพลังนอกระบบสภามาก้าวล่วงกับ ผู้บริหารประเทศที่มาจากประชาชนได้นะคะ ดังนั้นนะคะงานนี้เป้าหมายดิฉันคือจะต้องสนับสนุนให้พรรคการเมืองที่นะฮะ สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญผลผิดเผด็จการ 2560 เนี่ย ให้เป็นฉบับที่มาจากอำนาจประชาชน นะคะแล้วก็ ระวังที่จะไม่ให้นะคะ ผู้มีอำนาจในรัฐบาลปัจจุบันนี้กลับมาบริหารประเทศชาติในข้างหน้า ดิฉันเชื่อ อย่างแน่นอนค่ะว่าดีลลับพิเศษนะ รถขนกล้วยหลายร้อยหลายพันไร่เนี่ย ไปเทกระจาดและประเคนให้สำนักแห่งหนึ่งนะที่ชอบกินส้มเป็นกิจวัตรอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว และดิฉันเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย มีส้มไม่มีเทาแต่ว่ามีส้มมีน้ำเงิน ท่านไหนเห็นด้วยก็ช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันนะคะส่งต่อ ข่าวสารนะคะ ที่ถูกต้อง แล้วก็ติดอาวุธทางปัญญาให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะเลือกนักการเมืองที่มีศักยภาพมีวิชั่นนะคะแล้วก็ สามารถทำให้พี่น้องคนไทยมีเสรีภาพ ในการใช้ชีวิตและก็มีปัจจัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี คลิปนี้เบาๆไปก่อนนะคะภาวนาให้ YouTube ผ่านและเราจะมาคุยกันในประเด็นการเมืองที่น่าสนใจในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ